Energy ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ Energy ดีก็คือการมีพลังการที่สมองเซลล์จิตใจร่างกายมันตื่นตัว มันตื่นตัวแบบคุณเคยรู้สึกมีมีพลังแล้วแบบมันตื่น มันเป็น feel คล้ายๆเหมือนคนดีดอะนั่นแหละค่ะ คนที่มีพลังแบบนี้ จะได้เปรียบคนที่เหนื่อยๆอ่อนล้าเหนื่อยหมดแรงนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณหมดแรงนะคะคุณล้า energy พวกนี้มันสามารถสร้างได้นะคะแค่ตื่นเช้าขึ้นมานะคะทำทุกอย่าง ให้มันแบบรวดเร็ว แล้วก็คิดบวก แล้วก็คิดถึงความฝันของเรา energy พวกนี้ก็จะมาเปิดเพลงเต้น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 รู้สึกแบบเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ความรู้สึกเรามันเปลี่ยนจากที่เหนื่อยๆมันจะรู้สึกแบบตื่นตัวนะคะแล้วก็ อยากจะทำในสิ่งที่เราฝันอะ ให้มันสำเร็จ ต่อไป